เพื่ออะไร
เออ
เออ
อาจารย์เขียวเรา
ปกติแล้วลูกนั่นน่ะเด็กเล็กๆเดี๋ยวลองวิจัยเราวิจัยเนี่ยก่อนเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์ห่อเนี่ย
วิจัย ลองผิดลองถูก
ลูกมันจะใสจะสวยแมลงไม่มากิน
เออ
แต่ก็ลองมากินแต่ว่า
เออ
ลูกมันน่ะ จากข้าวไข่ไก่อ่ะ เคยทำไว้เนี่ย
เออ
มันจะกลายมาเท่าไข่ห่าน ไข่ห่าน
<laughs>
แล้วอีกปีหน้านะผมจะเอา อีกแบบหนึ่งมาห่อนะ
เอออันนี้คือวิจัยหลายปีแล้ว
ใช่ แล้วอีกปีหน้าจะเอาอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นไข่นกกระจอกเทศก็ได้
เออ <laughs>
แต่ต้นนึงน่ะมันจะได้อยู่ไม่ถึง100ลูกนะ
เออมันใหญ่
มันใหญ่เกินเพราะว่า
เออเฮาเด็ดถิ่มเด็ดถิ่มบ่
ใช่ใช่กิ่งมันอาจจะรับไม่ไหวไง เพราะว่าลูกมันใหญ่ใหญ่มาก
เออ เออ
เออ
ก็ว่ากิ่งหนึ่งนี่มีจัก50หน่วยเฮาก็เหลือไว้จัก30หน่วยแม่นบ่
ถูก
เออ
เออคือต้นนี้เราวิจัยโดยเฉพาะ
ให้เรา เอาลูกใหญ่ไว้เออลูกมันจะใหญ่
เอาลูกใหญ่ไว้
เออ
แต่ว่าปีนี้ เขาเข้าไข่ห่านไปก่อน
ไข่ห่าน
เออแต่ปีหน้านะผมวิจัยแล้วต้องให้เท่าไข่นกกระจอกเทศ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่นครับ
มันส่ำหน่วยบักพร้าวพุ่นติ
โอ้โหเดี๋ยวมันค่อยไปฮอดลูกข้าวเออ อันนั้นน่ะใครจะจองก็รีบจองไว้เลยนะครับ
แม่นบ่ตัว FC ทีมงานบ้านสวนผมเด้อบ่ไหวเด้
ไม่จองไว้ก่อนเลยครับ ปีหน้าแน่นอนปีหน้านี่ ไข่นกกระจอกเทศแน่นอน
แม่นเว้านี่แม่นฮ้อนแม่นฮ้อนฮ้ออิหยังนี่ฮ้อ บักพร้าวฮ้ออิหยังหน่วยใหญ่ๆนี่
ห่อมะยงชิดครับมะยง
เอออย่าคิด <laughs> หน่วยใหญ่คักแท้
ห่วย
ว่าโธ่จะได้มาซิมตัวนี้ปีหน้านี่
คนเราอ่ะ การ วิจัยการอะไรเราต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาเรื่อยลูกแตงโมเขายังทำให้มันใหญ่ได้
เอ
อันนี้คือสวนนี้จะทำเป็น
อ
ที่แรก
แตงโมโอ้ยแตงโมก็ใหญ่อยู่แล้วล่ะแตงโมอะ
แต่แตงโมนะมันใหญ่ผิดปกติก็มีแต่อันนี้มันเคยเท่าไข่ไก่เท่าไข่
เออ
นี่มามันจะเริ่มขึ้นมาเท่าไข่ห่านต่อไปก็จะเป็นไข่นกกระจอกเทศ
ไข่เป็ดก่อนไข่เป็ดก่อน
ไข่เป็ด
ไข่ไก่ไข่เป็ด
ไข่ไก่ไข่เป็ด
เออไข่ขี้โกไข่ขี้เกียมเออไข่ขี้เกียมไข่ขี้โก
ตอนแรกก็ไข่นกกระทาบางอันมันก็เท่าไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาไข่ ไก่ไข่เป็ด ไข่ห่านติบัดนี้
ไข่ห่าน
ไข่นกกระจอกเทศบัดนี้ <laughs> ใหญ่สุด <laughs> โอ
ไข่นกกระจอกเทศ นั่นแหละ คือนั่นคือ้วิจัยสุดแล้วตอนนั้นน่ะ
เออปีหน้าได้แล้วแน่แท้แน่นอนแม่นบ่
ปีหน้าได้แล้วปีหน้า คิดค้นแล้วเริ่มคิดค้นแล้วเพราะว่าปีนี้ไม่ทันปีนี้
ปีนี้ ปีนี้เท่าไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดไข่ไก่นี่เนาะปีนี้
ไข่เป็ดไข่ไก่
เออ
แต่ปีหน้ามันจะมีที่ทำได้เนี่ยมันจะมีน้อยนะอาจจะไม่ถึง100ลูก
เออ
แต่ราคาผมจะไม่ได้ขายในราคาที่แบบนี้
เออหน่วยละ
เพราะว่าลูกหนึ่งเรา
หน่วยเป็นพันสองพันพุ่นล่ะเนาะ
โอ้นั่นแหละครับ
คันเฮ็ดได้เนาะ <laughs>
รอครับรอ FC รอได้เลยครับ
เออ
จองไว้เลยครับพรุ่งนี้ปีหน้าเนี่ย
เออ
จองไว้เลยไข่นกกระจอกเทศมะยงชิด
อืม
ลูกเท่าไข่นกกระจอกเทศ
เออ
สวนแรกในประเทศไทย
เออดังทั่วโลก
ดังทั่วโลก
อืม จองไว้
จองไว้
จองไว้ก่อนเลย
ไม่งั้นคนไทยอาจจะไม่ได้กินเพราะว่ามันอาจจะมีพวก
อืม
ต่างประเทศพวกอะไรมาจองก่อน
อืม โอ้แน่นอนเด้อวะ ถ้าทุเรียนนอกฤดูพ่อยังทำได้เนาะ
ทุกคนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการวิจัยแต่ปีนี้ผมวิจัยมันได้เท่านี้
เนี่ยแกจะเล่าให้ฟังพ่อทำปุ๋ยใช่ไหมปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะเราวิจัยของแกนะ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมเราเฮ็ดไว้4-5ต้นเราปลูกไว้หน้าบ้านบ่ เราสิวิจัยทุกต้นเลย วิจัยให้มันเป็นบักพร้าวกะทินะรู้จักบ่ที่เขากินนวลมันเป็นกะทินะ เราเฮ็ดไปเฮ็ดมาวิจัยปุ๋ยเราวิจัยมา <laughs> ไปหดไปหดมา <laughs> ตาย2ต้น เหลืออยู่3ต้น <laughs> เหลือมะพร้าวน้ำหอม3ต้นแต่ว่าเป็นน้ำมะพร้าวกะทิเราวิจัยของเราอยู่
อันนี้ก็วิจัย อันนี้ก็วิจั ยการทำเนี่ยปลูกต้นมะยงชิดเนี่ย ฝั่งเนี้ยเป็นมะปรางฝั่งนี้เป็นมะยงชิดอันนี้เปรี้ยวอันนี้หวาน
อืม อืม อืม
ออกมาผสมกันเปรี้ยวหวาน เค็มมัน
<laughs>
มันจะเข้ามาหากันเนี่ยสังเกตดูครับเนี่ยต้นมันจะมีเนี่ยเห็นไหม
เออ มันจะมีสองกิ่งแม่นบ่สองกิ่งสามกิ่ง
มันจะมี 3-4 กิ่งเนี่ยเห็นไหมมีเปรี้ยวมีมันมีเค็มมีหวาน
เออ
มันก็จะขึ้นมาอันเดียวกันแล้วมันก็มาร
ผสมประสานกันอยู่ตรงโคนมันนี่
วมกันจากโคนขึ้นมาปุ๊บพอลูกออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีครบเลยเปรี้ยวหวานมันเค็ม
อืม อืม เออ นัว
นัว
<laughs>
จากสูตรวิจัยครับ
เออ
เราจะไปทำแค่ต้นเดียวขึ้นมาให้มันหวานเลยก็ไม่ได้เราต้องทำให้มันมีหลายรสชาติ
เออ อันนี้ก็คืออาจารย์เขียวเรียนวิจัยของแกมาแล้วครับนี่
วิจัยครับ
วิจัยสูตร
วิจัย
ห่อมะยมพิษสูตรปุ๋ยของแกครับ
ผมวิจัยใหม่
<laughs>
แต่ ปีหน้าต้องทำให้เต็มที่
เออ
ปีหน้าต้องให้ได้เต็มที่
เอาห่อ เมียแล้ว
FC นะ FC นะครับ FC คอยนะครับ FC นะครับ
เอคอยดูครับพี่นาครับพี่นาพอกันไหมครับพี่นา
ปีหน้านะ แต่ปีนี้ก็
พี่นี่เอาไข่ไก่ไปกินก่อน
ไข่ไก่ไปก่อนไข่เป็ดไปก่อน
อืม
ไอ้ที่มันมีเล็กๆน้อยๆก็เป็นไข่ขี้เกียจ
<laughs> เออ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปนี้ครับ
คุณครับ ครับครับครับ
คุณลุงคุณป้าเอาอาน้องอีเมียที่ติดตามครับคลิปนี้ไปเส้นดีก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ